ถ้าคุณลองจินตนาการถึงผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลตัวเองที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพผลิตด้วยมาตรฐานระดับสากล ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากที่นี่ ที่บริษัท Surathin International จำกัด ผู้นำในการผลิตและบรรจุผลิตภัณฑ์สำหรับเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็ก ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ผลิตภัณฑ์สปา และผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม โดยเราก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยคุณวิมลสุรทิน เภสัชกรที่มีประสบการณ์ด้านการผลิตยา และเครื่องสำอางให้กับบริษัทชั้นนำต่างประเทศ ทั้งอเมริกาและยุโรปมากกว่า หกสิบ ปี ด้วยการวางรากฐานที่มั่นคง และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล จึงได้ส่งต่อการบริหารไปยังผู้นำรุ่นใหม่คุณนวพันธ์สุรทิน ที่เข้ามาบริหารฝ่ายการตลาด ลูกค้าสัมพันธ์ และฝ่ายวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อมาขับเคลื่อนองค์กรจนถึงปัจจุบัน บริษัท Surathin International จำกัด ผลิตสินค้าให้กับลูกค้าทั้งภายในและต่างประเทศ โดยมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้คำปรึกษากับลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้น ตลอดจนทุกขั้นตอนของการทำงาน เรายังมีทีมวิจัยและพัฒนาทางด้านเครื่องสำอาง พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย รวมทั้งห้องปฏิบัติการทางเคมี ห้องปฏิบัติการทางจุลชีวะ ที่จะมาช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ให้ได้ตรงทุกความต้องการของลูกค้า และด้วยพื้นที่โรงงานกว่า สี่พัน ตารางเมตร ทำให้มีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบไปด้วยส่วนการผลิตที่มีเครื่องผสมขนาดใหญ่ที่ทันสมัย รองรับการผลิตได้มากกว่า ห้า ตันต่อวัน อีกทั้งยังมีบริการรับจ้างบรรจุและการรีแพ็คสินค้าด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และการควบคุมคุณภาพที่ได้มาตรฐาน รวมไปถึงพื้นที่คลังสินค้าที่สามารถจัดเก็บและควบคุมคุณภาพของสินค้าให้ดีที่สุดก่อนถึงมือลูกค้า ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดทำให้เราได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการผลิตเครื่องสำอาง จี เอ็ม พี จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.กระทรวงสาธารณสุขและมาตรฐานฮาลาลที่ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนี่คือความภาคภูมิใจของสุรทินที่ยังคงมุ่งมั่นต่อไปด้วยการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ไปถึงผู้บริโภคด้วยคุณภาพที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าให้ได้อย่างแท้จริง